ถ่ายอยู่
ถ่าย VDO
ถ่าย VDO หรอ
ครับ ถ่าย VDO นะโม นะโมทำอะไรลูก
ทำ ถ่ายรถไฟ
ถ่ายรถ ตักดินใส่รถไง เอาไปดั้มตรงไหนอะ ฮะนะโมเอาไปดั้มตรงไหนลูก เวลาถอยหลังมีเสียงเลยตี้ติ๊ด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 
กิน คุณค่ะ เอาหอยหน่อยเลยค่ะ หยุดเราจะขาย ให้
อ๋อตักใส่เลย
เอาไข่เลย
ตักใส่เลย นู่นมอสมานู่นชวนมอสมาเล่นแล้ว
เฮ้
มอสมา
นมไฮคิวสูตรสามที่นี่แฟนลดลังละร้อยเก้าบาท
เหรอ
มันค่ะ
ที่ไหนอะ พี่เกรน ไฮคิว สูตรสามซูเปอร์โกหรือเปล่า โมกินซูเปอร์โกอะ โอเคไหม
โอเค
เต็มยังอะ
นะครับเป็นเป็น
อ้าวเอาไปเทเลย